ต่อไปท่านสุกโนครับเชิญครับ
ท่านประธานที่เคารพผมซูการ์โน มะทาสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดยะลา พรรคประชาชาติเขตสองนะครับ วันนี้ก็ นั่งคิดตั้งนานนะครับว่า ผมจะอภิปรายหรือไม่เรื่องรายงานความคืบหน้าในการดำเนินการ ตามแผนการปฏิรูปประเทศตามมาตรา สองร้อยเจ็ดสิบ ของรัฐธรรมนูญ ซึ่งเป็นรายงาน ประจำเดือนมกราคมถึงเดือนมีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับแต่บังเอิญนะครับ ช่วงที่ผ่านมานะครับก็มีมติคณะรัฐมนตรี ได้มีการแต่งตั้งคณะกรรมการปฏิรูปประเทศขึ้นมา สิบสอง ด้าน ซึ่งผมได้ดูรายชื่อนะครับของคณะกรรมการ ในแต่ละด้านทั้งสิบสองด้านแล้วก็รู้สึกว่า ผมน่าจะอภิปรายเพื่อตั้งข้อสังเกตในบางประเด็นที่อาจจะเกี่ยวข้อง ว่า ในการทำงานผมก็เห็นด้วยนะครับว่า รายงานทุกสามเดือน ที่กำหนดในตามรัฐธรรมนูญสองร้อยเจ็ดสิบนั้น ผมอาจจะมองว่า มันเป็นรายงานที่ไม่สามารถจะหาตัวชี้วัดได้ว่า มันมีความก้าว ก้าวหน้าเพียงใดสำหรับการปฏิรูปประเทศนะครับ ก็ถ้าเป็นไปได้นะครับก็เห็นด้วยกับท่านเพื่อนสมาชิกหลายท่านว่าควรจะมีการปรับ ให้เรื่องของรับทราบรายงานของการปฏิรูปประเทศ ต่อสภาผู้แทนราษฎรนี้ควรจะให้บทบาทกับสภาผู้แทนราษฎรได้ออกกฎหมายที่เป็นกฎหมายที่เป็นความต้องการที่จะแก้ปัญหาความเดือดร้อนของพี่น้องประชาชนนะครับวันนี้เราออกกฎหมายอย่างน้อยเรามาต้องรับทราบปัญหาต่างๆหลายเรื่องนะครับ ท่านประธานที่เคารพครับสำหรับรายงานความคืบหน้าของคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ในครั้งนี้นะครับเป็นช่วงของเดือนมกราถึงเดือน มีนาคมนะครับสองพันห้าร้อยหกสิบสามถ้าดูในรูปเล่ม ก็ผมเห็นด้วยกับเพื่อนสมาชิกหลายๆท่านว่า มันก็คือกระบวนการการทำงานของหน่วยงานราชการ ที่ส่งข้อมูลทั้งหมด มา ให้กับสภาพัฒน์ได้จัดทำรูปเล่มขึ้นมาเพื่อมารายงานตาม ภารกิจอำนาจหน้าที่ที่กำหนดในรัฐธรรมนูญนะครับแต่สิ่งที่ผมอยากเห็นอยากได้ยินอยากเห็นความคืบหน้ามากกว่านี้ก็มีหลายด้านนะครับไม่ว่าจะเป็นการรายงาน ที่ คณะกรรมการการปฏิรูปประเทศที่กำหนดไว้ทั้งหมดเนี่ยมันมีอยู่สิบสองด้านด้วยกันนะครับ มีทั้งด้านการเมือง ด้านการบริหารราชการแผ่นดินด้านกฎหมายด้านกระบวนการยุติธรรมด้านเศรษฐกิจ ด้านทรัพยากร ธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมด้านสาธารณสุขด้านสื่อสารด้านสังคมด้านพลังงาน และ ด้านการป้องกันกับการปราบปรามการทุจริตประพฤติมิชอบการศึกษานะครับอันนี้สิบสองด้าน ประการแรก อยากตั้งข้อสังเกตว่า จากการประกาศของคณะ ผู้ กรรมการปฏิรูปประเทศนั้น มีสิบสองด้านผมนั่งดูรายละเอียดจาก Google มา มันมีประมาณคณะหนึ่งประมาณสิบสี่ สิบสี่ท่าน รวมสิบสองคณะก็ร้อยกว่าท่าน และประธานคณะปฏิรูปประเทศสิบสองด้าน ก็ควรจะมาอยู่ในห้องประชุมในการรายงาน ความคืบหน้าการทำงานถ้าให้ครบทั้งสิบสองด้านเพราะผมเชื่อว่าวันนี้ผมนั่งดูผมไม่แน่มั่นใจนะครับว่าคณะกรรมการปฏิรูปประเทศ ที่ได้รับแต่งตั้ง จากท่านนายกรัฐมนตรีเนี่ยวันนี้ มารับฟังข้อสังเกตของสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรครบทั้งสิบสองด้านหรือไม่นะครับท่านประธานที่เคารพครับ ผมก็เนื่องจากเวลาจำกัด ผมก็อยากอภิปรายตั้งข้อสังเกตเรื่องด้านการเมืองเมื่อกี้ท่าน หลายๆท่านได้พูดว่าการปฏิรูปประเทศ ด้านการเมืองนั้นได้แก่กลไกและมาตรการป้องกันการแก้ปัญหาความขัดแย้งโดยสันติวิธี นะครับซึ่งก็อย่างที่เพื่อนสมาชิกก็บอกว่าการปัญหาการเมืองวันนี้เนี่ย มันมีความขัดแย้งมันก็เป็นเรื่องมีที่มาที่ไป แต่วันนี้เราไม่พูดถึงเรื่องกฎหมาย เรื่องการปฏิรูปการแก้ไขรัฐธรรมนูญเราไม่ปฏิรูปเรื่องพรบประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมืองว่ามันมีปัญหาอะไรบ้างเริ่มต้นตั้งแต่คณะกรรมการ องค์กรอิสระว่าด้วยการเลือกตั้ง บทบาทอำนาจต่างๆว่าควรจะปฏิรูปอย่างไร รูปแบบของการเลือกตั้งมันสอดคล้องตอบโจทย์หรือความต้องการของพี่น้องประชาชนหรือไม่ว่าเราจะส่งเสริมการปกครองในระบอบประชาธิปไตยนั้นเราได้แก้ไขระเบียบกฎหมายต่างๆที่มันไม่สอดคล้องหรือไม่นะครับ ส่วน ด้านการเมืองอันหนึ่งเป็นเรื่องของการบริหารราชการในแผ่นดินนะครับก็พูดแต่เรื่องการปฏิรูป เหตุฉุกเฉินหนึ่งเก้าหนึ่ง นะครับสำนักงานตำรวจแห่งชาติ วันนี้นะครับ ผมในฐานะที่เป็นประธานคณะกรรมาธิการการกระจายอำนาจ การปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษ อยากเห็นการปฏิรูปประเทศในด้านการปกครองราชการการบริหารราชการแผ่นดินเนี่ยให้มันมีการกระจายอำนาจ เรามีตัวอย่างแล้วว่าการปกครองรูปแบบพิเศษอย่างเช่นกทมกรุงเทพมหานคร พัทยา มันสร้างความแตกต่างให้เห็นได้ชัดว่าการบริหารราชการรูปแบบพิเศษกับการบริหารราชการภายใต้ระบบราชการภูมิภาคนั้นมันมีความแตกต่างอย่างไร วันนี้ ผมอยากเห็นท่านรองนายกรัฐมนตรีวิษณุเครืองามในฐานะที่เป็นผู้ดูแล คณะกรรมการการกระจายอำนาจเร่งนะครับตรากฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการกระจายอำนาจการปกครองรูปแบบพิเศษหรือการบริหารราชการรูปแบบพิเศษให้มันออกมาประกาศใช้ นำร่องนะครับอย่างน้อยที่สุด เรา ผมไม่ได้คิดว่าจะมีการเลือกตั้งผู้ว่าโดยตรงทั้งประเทศ แต่เรามีตัวอย่างการปกครองรูปแบบพิเศษอย่างกรุงเทพมหานครแล้วหนึ่งจังหวัดเรามีตัวอย่างเมืองการบริหารเมืองแบบพิเศษที่เมืองพัทยามาแล้ววันนี้มีองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นหลายองค์กรที่อยากเข้าสู่การการบริหารราชการในรูปแบบพิเศษไม่ว่าจะเป็นที่ภูเก็ตก็พร้อมเชียงใหม่ก็มีความพร้อม วันนี้ถามใจรัฐบาลว่าท่านพร้อมที่จะกระจายอำนาจ ให้อำนาจไปสู่กับพี่น้องประชาชน ผมก็จึงอยากฝากนะครับท่านคณะกรรมการปฏิรูปประเทศว่าท่านลองไปดูสิครับเราบริหารราชการแบบราชการภูมิภาครวมศูนย์อำนาจนั้น กับการเรา กระจายอำนาจให้มีการปกครองในรูปแบบพิเศษตามที่รัฐธรรมนูญกำหนดไว้ด้วยอันนี้ผมอยากฝากเป็นข้อสังเกตในฐานะ ที่ผมเป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรและก็เป็นประธานคณะกรรมาธิการสามัญของคณะกรรมการกระจายอำนาจการปกครองส่วนท้องถิ่นและการบริหารราชการรูปแบบพิเศษนั้นอยากเห็นกฎหมายที่มันเกี่ยวข้องกับ การกระจายอำนาจที่ชัดเจนว่ารัฐบาลมีความจริงใจจะกระจายอำนาจการปกครอง ให้สู่พี่น้องประชาชนอย่างแท้จริงนะครับเพราะเรายกตัวอย่างได้เห็นได้ชัดว่าองค์กรท้องถิ่นเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ปัญหาโควิดที่ผ่านมาถ้าไม่มีองค์กรท้องถิ่นปัญหาโควิดอาจจะไม่ได้จบเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากครับท่านประธานครับ